The Story from the Upstream เรื่องเล่าจากคนต้นน้ำ
ประชากร หมายถึง กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดเดียวกัน อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน ในช่วงเวลาหนึ่ง จะมีจำนวนประชากรที่แตกต่างกัน ในแหล่งที่อยู่แต่ละแห่งจะมีกลุ่มสิ่งมีชีวิต หรือจำนวนประชากรแตกต่างกันไป การศึกษาขนาด หรือลักษณะความหนาแน่นของประชากรในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆ มีปัจจัยคือ การเกิด การตาย การอพยพเข้า และการอพยพออก เมื่อมีประชากรมนุษย์ ย่อมมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการดำเนินชีวิตและการอยู่รอด
ทรัพยากร คือ สิ่งต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ ในอดีตประชากรมนุษย์มีจำนวนน้อยจึงใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างเต็มที่ แต่เมื่อประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้น ความต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็เพิ่มขึ้นด้วย จนทำให้ทรัพยากรธรรมชาติลดน้อยลงไป และไม่เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ มนุษย์จึงมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในการดำรงชีวิต ส่งผลให้ทรัพยากรลดน้อยลงไปในด้านปริมาณและคุณภาพ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ จนทำให้สิ่งเหล่านั้นลดน้อยลง ในฐานะคนต้นน้ำน่านคงไม่พ้นจังหวัดน่าน เพราะจังหวัดน่านในปัจจุบันก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ถูกทำลายทรัพยากรไปมาก ซึ่งจังหวัดน่านมีต้นกำเนิดแม่น้ำน่านอยู่ที่ดอยขุนน้ำน่าน ตำบลขุนน่าน อำเภอบ่อเกลือ และแม่น้ำน่านเป็นลำน้ำที่มีมากถึง 40% ของลำน้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำน่าน รวมกับแม่น้ำปิง ที่ตำบลแควใหญ่ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา รวมกับแม่น้ำยม ที่ตำบลเกยไชย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ไหลผ่านอำเภอบางมูลนาก อำเภอตะพานหิน อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอพรหมพิราม อำเภอพิชัย อำเภอตรอน อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ และถูกกั้นด้วยเขื่อนสิริกิติ์ที่อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อสร้างขึ้นตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่าน เดิมชื่อเขื่อนผาซ่อม แม่น้ำน่านไหลผ่านอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน อำเภอนาน้อย อำเภอเวียงสา อำเภอเมืองน่าน อำเภอภูเพียง อำเภอท่าผา อำเภอปัว อำเภอเชียงกลาง อำเภอทุ่งช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอบ่อเกลือ ซึ่งเป็นต้นน้ำน่าน
จังหวัดน่านมี 15 อำเภอ 99 ตำบล 900 หมู่บ้าน มีพื้นที่ประมาณ 7.6 ล้านไร่ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากใน 10 อันดับต้นๆของเมืองไทย มีสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา ซึ่งวางตัวในแนวเหนือใต้ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนด้านเหนือ และด้านตะวันออก ซึ่งเป็นรอยต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีภูเขาในเขตอำเภอบ่อเกลือ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัด คือมีความสูงถึง 2,079 เมตร และมีดอยภูคา ในเขตอำเภอปัว เป็นยอดเขาที่สำคัญของจังหวัด มีความสูง 1,980 เมตร ส่วนพื้นที่ราบจะอยู่บริเวณตอนกลางของจังหวัด และตามลุ่มน้ำต่างๆ รู้ไหมคะ จังหวัดน่านในอดีตมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าในปัจจุบันอย่างมาก มีทั้งสัตว์ป่าที่หลากหลาย มีช้างป่าจำนวนมาก อย่างที่อำเภอภูเพียง และภาพนี้ก็เป็นภาพถ่ายจากภาพยนตร์สารคดีเรื่องช้าง ภาพยนตร์สารคดีเรื่องแรกที่ถ่ายทำในสยาม ถ่ายทำเมื่อปีพุทธศักราช 2468 มีพืชหายากอย่างต้นชมพูภูคา ที่เป็นพืชใกล้สูญพันธุ์ มีดอกสีชมพูอมขาว ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้ชมพูภูคา เป็นดอกไม้ในสัญลักษณ์ ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สัตว์หายป่าถูกทำลาย เพราะฝีมือมนุษย์จากการบุกรุกเผาป่า ทำไร่เลื่อนลอย เพื่อทำการเกษตร แต่นั่นก็ไม่ใช่คนในท้องถิ่นทั้งหมดหรอกค่ะ ส่วนมากนายทุนที่มาทำการเกษตรหรือลักลอบตัดไม้จะเป็นคนนอกพื้นที่ ส่วนคนในท้องถิ่นส่วนมากจะทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ และเพื่อความอยู่รอด
ยิ่งในแต่ละปีประชากรมีจำนวนเพิ่มขึ้น ความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นด้วย โดยในแต่ละปีมีการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำเกษตร อย่างเช่น ในปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2554 มีการรุกล้ำพื้นที่ป่าเพื่อปลูกข้าวโพด จากการสำรวจในปีพุทธศักราช 2507 ถึง 2547 พบว่าพื้นที่ป่าในจังหวัดน่านลดลงอย่างน่าตกใจ เป็นจำนวน 17,942 ไร่ และยังคงลดลงเรื่อยๆ และผลสำรวจล่าสุดในช่วงปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2556 ที่ผ่านมา พบว่าพื้นที่ป่าหายไปมากถึง 125,402 ไร่ ซึ่งสามารถเห็นได้อย่างเด่นชัดในพื้นที่ภูห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และนี่คือภาพเปรียบเทียบป่าบริเวณดอยภูคาในปีพุทธศักราช 2557 กับ พ.ศ. 2554 จากภาพถ่ายทางดาวเทียมไทยโชติ ผลกระทบจากการที่ป่าไม้ถูกทำลายยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งส่งผลกระทบต่อคนปลายน้ำ เช่น เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ได้เกิดอุทกภัยใหญ่ทั้งประเทศ ส่งผลกระทบไปทั้งประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สภาพความเป็นอยู่ และวิถีชีวิต ความรุนแรงของผลกระทบนี้เพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน เกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงทั้งประเทศ ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตรกรรม นี่เป็นเพียงพื้นที่ตัวอย่างพื้นที่หนึ่งในโลกใบนี้ นั่นหมายความว่ายังมีพื้นที่อื่นอีกมากมาย ที่มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ถูกต้อง เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามมาอีกเป็นลูกโซ่ เหมือนอย่างปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาที่ทำให้ปริมาณน้ำฝนและอุณหภูมิแปรปรวนไปทั้งโลก
โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาได้มีการทำกิจกรรมเพื่อปกป้องพื้นป่าต้นน้ำ อาทิ พวกเราได้ออกไปอบรมการทำนาข้าวเส้นเดียว ซึ่งเป็นวิธีการจากมาดากัสการ์ ศรีลังกา กัมพูชา สู่การทดลองครั้งสำคัญบนพื้นนาไทย การปักเดี่ยว ซึ่งประหยัดเมล็ดพันธุ์ ช่วยให้ต้นข้าวแสดงศักยภาพเต็มที่ในการแตกกอและออกรวง ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟป่าลุกลามเข้าไปในพื้นที่ที่จะคุ้มครอง โครงการร้อยฝายถวายพ่อ ปลูกหญ้าแฝกรอบอ่างเก็บน้ำห้วยมื่น เพื่อลดการพังทลาย ปลูกต้นไม้ที่บ้านหนองผุกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ปลูกต้นไม้ที่ป่าห้วยซ้อในโครงการดูแลป่าหลังการปลูก โดยมีนักเรียนโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้าน หมู่บ้านซ้อเด่นพัฒนา และชาวบ้านในหมู่บ้านอื่นๆ
โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาได้เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมีการเรียนการสอนในรายวิชางานศิลปศาสตร์โรงเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ และยังปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ดังนั้นเราทุกๆคนควรหันมาช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ให้คงอยู่ไว้นานๆเพื่อลดปัญหาจากภัยธรรมชาติต่างๆ
เมื่อที่มีหมอกมัวสลัว สลัวและสายฝน
ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และเพื่อรักษาทรัพยากรให้คงอยู่
จำขึ้นใจ
และมีใช้อย่างยั่งยืนต่อไป
เส้นทางอันห่างไกลผ่านไพรพนา
ให้คนรุ่นหลังมีธรรมชาติที่รื่นรมย์ไว้ชื่นชม
ข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาพบ น่านนะสี น่านนะสี เก็บนานให้ดีๆให้นานนานนาน